ครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะฮะเริ่มแรกนะครับผมก็จะเป็นการเล่นสงครามจิตวิทยาของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับที่ออกมาเตือนลูกทีมให้ระมัดระวังทีมอาร์เซนอลที่ทีมของพวกเขาเนี่ยจะต้องบุกมาเยือนในคืนวันเสาร์ที่ 1 มกราคมนี้ครับแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นการ ชื่นชมบ้างนะฮะแล้วก็เป็นการเล่นสงครามประสาทกับทางอาร์เซนอลครับจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะเป็นข่าวคาราคาซังของค่าตัวของเอสลี่ย์ แมดเลนไนท์ที่ทางโรม่าก็ยังคงลังเลอยู่นะครับว่าจะยอมจ่ายเท่าไหร่เพื่อดึงนักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมแบบถาวรรวมไปถึงสถานการณ์ล่าสุดของทาง เบเยรินครับที่ตอนนี้ตัวนักเตะนั้นมีความสุขดีอยู่กับทางรีลเบติสครับฟังกันจบแล้วเพื่อนๆชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะผมก็เป็นการเล่นสงครามประสาทของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับผมบอกว่าให้ลูกทีมของตัวเองเนี่ย ระมัดระวังอาร์เซนอลให้ดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทีมของมิเกล อาร์เตต้านั้นพัฒนามาถูกที่ถูกทางแล้วนะครับ ในประเด็นตรงนี้ครับผมเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกมาพูดว่า เรายังมีเกมในลอนดอนกับอาร์เซนอลที่ตอนนี้พวกเขาอาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่ท็อปฟอร์มแล้วเป็นอาร์เซนอลที่ดีที่สุดในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ผมยังคงบอกอะไรไม่ได้มากจากความยินดีกับทีมด้วยแต่เราก็ต้องโฟกัสกันต่อไป นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับสั้นแต่ได้ใจความครับว่าไม่ให้ประมาทอาร์เซนอลครับเพราะตอนนี้ผมก็คิดว่าทีมของเราเนี่ยเริ่มจะลงตัวแล้วครับผมเริ่มจะกลมกล่อมเนาะนักเตะคนไหนที่ไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีเนี่ยก็ พักก่อนเนาะเป็นตัวสำรองไปก่อน คนไหนที่มีฟอร์มดีฟอร์มโดดเด่นก็จับให้อยู่ในแผนการจับทีมต่อไปนะครับ ผมว่าชุดที่เราจะเล่นเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับผมที่เราเจอกับทางลีดซิตี้มาก่อนนะครับเพราะว่าภาพการฝึกซ้อมล่าสุดเนี่ยไม่มีภาพของทางโทมิยาสุนะฮะแบ็คขวาอาจจะใช้ทางเบนไวท์เล่นตรงตำแหน่งตรงนั้นไปก่อนนะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็ได้ใช้ล็อบโฮลดิ้งจับคู่ทางกาเบรียลมาคาเยสนะฮะส่วนตำแหน่งอื่นก็น่าจะเหมือนเดิมครับ จบจากบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ออกมาชื่นชมอาร์เซนอลนะครับผมไปดูข่าวกันต่อครับทีนี้นะครับผมมันก็มีเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางเว็บไซต์สโมสรอาร์เซนอลได้มีการแถลงการนะครับว่ามิเกล อาร์เตต้านะผมติดโควิด -19 เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับผมทำให้เจ้าตัวนั้นพลาดการคุมข้างสนามอาร์เซนอลในเกมหนักนะฮะที่ต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันเสาร์นี้ทุ่มครึ่งครับผม ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันครับผมเพราะว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับผมสถานการณ์ภายในทีมก็ดีนักเตะก็ดีผู้จัดการทีมก็เริ่มจะโอเคนะฮะเริ่มมีแนวทางการทำทีมที่ชัดเจนก็เลยจะต้องทำให้หน้าที่ในการคุมสนามคุมทีมของทางอาร์เซนอลนั้นตกเป็นของผู้ช่วยของทางอาร์เตต้าที่มีชื่อว่าอัลเบิร์ก สทูเวนเบิร์กนะครับวันนี้ก็น่าจะมาขัดตาทัพก่อนนะฮะไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงแต่ผมก็เชื่อว่าอาร์เตต้านั้นน่าจะถ่ายทอดหรือว่าบอกเทคนิคให้กับเจ้าตัวเนี่ยไม่มากก็น้อยครับก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าอาร์เซนอลจะรอดในเกมที่ต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่านะครับ จบจากข่าวของการที่อาร์เตต้าติดโควิด -19 ครั้งที่2นะครับมาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับล่าสุดนะครับผมอันนี้ก็ออกแนวอีหลบเดิมครับผมราคาซังเหมือนเดิมนั่นก็คือดีลการทำธุรกิจระหว่างอาร์เซนอลกับทางโรม่า สถานการณ์ตอนนี้คือทางโรม่านะครับผมต้องการที่จะจ่ายค่าตัวเอสลี่ย์ แมดเลนไนท์หลังจบสิ้นสุดการยืมตัวในซีซั่นนี้ด้วยค่าตัวประมาณแค่10ล้านยูโรซึ่งอาร์เซนอลก็มองว่า10ล้านยูโรนั้นมันน้อยเกินไปนะครับอาร์เซนอลอยากได้ค่าตัวประมาณ15ล้านยูโรนะฮะจบฤดูกาลนี้เอสลี่ย์ แมดเลนไนท์นั้นจะเหลือสัญญาทางอาร์เซนอลเพียงแค่1ปีนะครับก็ยังคงสามารถเรียกค่าตัวได้อยู่เล็กๆน้อยๆก็เอานะครับผมเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลก็ต้องระดมทุนในการหากองกลางสักคนนะฮะแล้วก็ต้องเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับกองหน้า จะหาเงินมาซื้อกองหน้าอีกสักหนึ่งคนหลังจบฤดูกาลนี้ครับ อีกแล้วครับท่านการทำธุรกิจกับทางโรม่านั้นก็เราเคยมีปัญหาในช่วงของดีลของทางกานิชาก้าใช่ไหมครับที่ตอนนั้นก็ยังคงขาดส่วนต่างเล็กๆน้อยๆประมาณ10ล้านยูโรทางโรม่าไม่จ่ายอาร์เซนอลไม่พร้อมขายก็ทำให้ทางกานิชาก้านั้นอยู่ทางอาร์เซนอลต่อไปในฤดูกาลนี้เซ็นสัญญาถึงปี 2024 ครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับว่าทางโรม่ากับทางอาร์เซนอลนั้นจะตกลงเจรจาสิ้นสุดกันได้หรือเปล่าครับผมในดีลของทางเอสลี่ย์ แมดเลนไนท์ครับ จบจากข่าวของเอสลี่ย์ แมดเลนไนท์ครับไปกันต่อครับไปดูข่าวของทางเฮคตอร์ เบลินกันบ้างครับล่าสุดนะครับผมสื่อที่มีชื่อว่า Estadio ED นะครับหรือว่า Estadio S ครับออกเปิดเผยว่าเฮคตอร์ เบลินนะผมมีความสุขมากๆที่ได้เล่นให้กับสโมสรรีลเบติสสโมสรทีมรักของเขาตั้งแต่วัยเด็กนะฮะและทำให้ตัวเขานักเตะนั้นไม่ได้คิดถึงกับการย้ายไปอยู่อาร์เซนอลว่ามีความทรงจำที่ดีกับทางอาร์เซนอลตลอดระยะเวลาที่เขาเนี่ยลงเล่นให้กับทางสโมสรอาร์เซนอลมาเกือบ10 ปีนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมมองว่าสถานการณ์ทางเฮคตอร์ เบลินนั้นน่าจะมีความชัดเจนแล้วนะฮะว่าตัวนักเตะนั้นน่าจะย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หรือแม้กระทั่งในช่วงมกราคมนี้อาร์เซนอลอาจจะป้องปล่อยเฮคตอร์ เบลินให้กับทีมเรอัลเบติสก็ได้นะครับผมอาจจะขายขาดได้ค่าตัวประมาณสัก 5-6 ล้านปอนด์ก็ยังดีนะฮะเพราะว่าสัญญาของทางเฮคตอร์ เบลินนั้นจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ครับที่ค่าตัวไม่ได้แล้วนะฮะ ถ้ารอไปถึงช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็ต้องเสียฟรีนะครับผม ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าอาร์เซนอลนั้นจะสามารถเรียกเงินค่าตัวทางเฮคตอร์ เบลินได้หรือเปล่าหากขายนักเตะในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ครับ ปล่อยได้ก็ปล่อยเนาะเอาเงินมาก่อนครับผม แต่ทั้งหมดที่เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันครับ